ถ้าเกิดไปเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเหมือนเขาจะวางตัวสสภาคใต้เอาไว้แล้ว
ครับ
แล้วถ้าคุณย้ายตามไปเนี่ยจะมีที่ให้คุณยืนเหรอ
อืม
จะมีพื้นที่ให้คุณลงไหมประเด็นเรื่องนี้ครับน่าสนใจฮะเราก็เลยเอาไปคุยกับคุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้ปิดประตูนะครับ
ครับ
คุณเอกนัฏบอกว่า ถ้าเกิดตราบใดที่มันยังไม่ได้เคาะชื่อแบบ 100% ยังไม่ได้เลือกตั้ง มันก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปวัดใจกันไปทำแบบสำรวจกันว่าใครได้รับความนิยมมากกว่า
อืม อ๋อ
ไปฟังคุณเอกนัฏครับ
ผมยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้นะครับ ทุกพรรคมีสสทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าเรื่องข้อมูลเนี่ยมันก็ต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่ว่าคนที่เป็นสสอยู่แล้วผ่านไป3ปีจะดีเหมือนเดิมนะครับแต่เราก็ต้องวัดจากกระแสความนิยมแล้วก็เสียงจากฝั่งของประชาชนในพื้นที่ว่าที่ผ่านมา2ปี3ปีเนี่ยเขาได้ทำงาน ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า นะครับแต่ว่าจะมีกระบวนการพิจารณาแน่นอน
นี่คือคำชี้แจงครับของนายเอกนัฏพร้อมพันธุ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติที่บอกว่าใครอยากจะมาร่วมงานกับพรรคไม่ได้ห้ามพร้อมต้อนรับแต่ทุกคนต้องเข้าสู่กระบวนการคัดสรรตามที่พรรควางเอาไว้ ย้ำว่าผู้สมัครที่เลือกไว้ก่อนแล้วกับอดีตสสพรรคการเมืองอื่นที่จะย้ายมา
อืม
ที่บอกว่าอยากจะมาร่วมงานกับเรา บอกว่าจะต้องมาเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในมาตรฐานเดียวกัน เมื่อถามถึงกรณีคุณสายันยุติธรรมครับสสนครศรีธรรมราชพลังประชารัฐออกตัวว่า ถ้าเกิดมาที่รวมไทยสร้างชาติ จะขอลงชิงสสสมัยหน้า คุณเอกนัฏก็บอกว่าตอนนี้ ทางพรรคก็วางตัวผู้สมัครโซนใต้ไปแล้วบางส่วนแต่ไม่ปิดประตูเรื่องการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
เชื่อว่าทุกคนเข้าใจดีอนาคตข้างหน้าอาจจะมีปัจจัยอื่นที่อาจจะต้องเปลี่ยนตัวผู้สมัครเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งก็ได้
อ๋อก็บอกเปลี่ยนได้
ใช่ฮะตราบใดที่ยังไม่ได้เลือกกระบวนการสรรหายังไม่จบทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้
อืม
ส่วนกระแสที่ว่าก่อนเลือกตั้งอาจจะมีการเปลี่ยนตัวคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อเตรียมรับสสจากพรรคการเมืองอื่นที่จะมาสมัคร เอกนัฏยืนยันว่าในอนาคตอาจต้องขยับขยายมันเป็นเรื่องปกติแต่ณปัจจุบันกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เป็นตุ๊กตาอย่างที่ลือกัน ผู้ใหญ่ในพรรคตั้งใจจะสร้างสถาบันการเมืองที่เข้มแข็งไม่มีแน่นอนเรื่องกระแสที่จะมาแบ่งเค้กกันครับ
และแปลกใจไหมครับว่าวันนี้หลายคนที่พูดเนี่ยก็สนใจเข้ามาสมัครเป็น <laughs> ผู้สมัครสสของพรรคแล้วถ้าพรรคมันเป็นพรรคเฉพาะกิจแล้วมันพวกเราเป็นตุ๊กตาแล้วจะมาสนใจพรรคเราทำไมนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลครับเรามีระบบ ที่มีมาตรฐานนะครับจะเป็นผู้สมัครหรือกรรมการบริหารพรรคเหมือนกันทุกคนทุกคนต้องทำงาน ทุกคนต้องมีผลงานและขอให้วัดกันที่ผลงานและความเหมาะสม
เราลองไปถามนะพลังประชารัฐกันบ้างที่มีข่าวลือว่าทางพลังประชารัฐจะมีคนย้ายออกมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเยอะ
มีความรัก ในพรรคของเราเป็น
คุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคครับวันนี้โดนถามเรื่องนี้ว่าพลเอกประยุทธ์จะไปสังกัดรวมไทยสร้างชาติตามข่าวลือหรือเปล่า
ครับแล้วเท่าที่
เจ้าตัวก็ย้ำว่าไม่ทราบ
คนแต่ละคน
ส่วนจะมีสสตามไปไหมก็เชื่อว่า
ก็ไม่เห็นมีใครบอกว่า
สสทุกคนร่วมกันสร้างพรรคแล้วก็มีความรักต่อพรรคพลังประชารัฐมาก และเท่าที่คุยกับสสทุกคนก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรและยืนยันว่าจะอยู่ช่วยผลักดันนโยบายของพรรคครับ
สสทุกคนของเราเนี่ยมีความรัก ในพรรคของเราเป็น อย่างมากเพราะว่าเราก็ช่วยกัน ทำมาจนถึงขนาดนี้เนี่ยผมยังมั่นใจนะครับและเท่าที่ถามสสแต่ละคนแต่ละคนก็ไม่เห็นมีใครบอกว่า มีปัญหาอะไรนะครับทุกคนก็ยึดมั่น ว่าเราจะอยู่ช่วยกันผลักดันนโยบายต่างๆของเราเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี
เมื่อถามถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าหนักใจหรือไม่กับกระแสข่าวต่างๆ คุณสันติบอกว่าพลเอกประวิตรยังเข้มแข็งหนักแน่นแต่ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมามีข่าวลือเยอะอย่างตัวนายสันติเองก็ยังมีข่าวเลยว่าจะย้ายพรรคเหมือนกัน แต่ขอยืนยันว่าผมไม่ไปไหนจะอยู่ช่วยดูแลพรรค ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ และยังเหลือเวลาอีกนานและคงต้องเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่สูงสุดต้องพูดคุยกันครับ